เพราะว่าคนสวยนี่อยากหยิ่งตั๊ว เว้านำก็บ่อยากเว้า
ข่อยบ่หยิ่งเด้แม่ ข่อยนี่เฟรนลี่ขนาดเลยเด้ ผู้ใดเว้านำข่อยก็เว้านำ
กูหมายถึงคนสวยหั่นนะ
ข่อยบ่สวยดอก
Yes!
โอ้ย เจ้าน่ะประจำเลย ข่อยว่ากินข้าวแล้วกินโลดยาหั่น มันจั่งบ่ลืม
มันก็ลืมจังซี่แล้ว โอ้ย อันเว้าพื้นหมอนี่กะ ไปหายามใดก็มีแต่แนวห้าม ห้ามกินอันนั้น ห้ามกินอันนี้ โลดมีแต่แนวคาลำ
แม่นน่ะแล้ว เฒ่าแล้วเนาะ ก็เป็นจั่งซั้นแล้ว
ผลไม้สีเหลืองก็บ่ให้ข่อยกินหลาย
โอ้ บักเขือคืนหั่น
บักเขือคืนกับผลไม้สิ
เอา ก็สิบ่แม่นอยู่บ่
หาบอกว่าเจ้าก็ได้
เอา มันก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะ
เป็นจังไหนอันหมอเจ้าเขาว่าเจ้า
ของข่อยนี่หั่น ห้วย อันของข่อยนี่มันบ่คือหมู่ตั๋วหมอว่าหั่น
เอา
อันเพิ่นตรวจแล้วเพิ่นว่าหั่น อันคุณพ่อเป็นโรคขาดหอยเด้อพะนะ ให้กินหอยหลายๆ พะนะ หมอว่าหั่น
เอา ขาดจังไหนเจ้าก็คือกินเรื่อยๆ อยู่
โอ้ย มันคนละหอย
คิดว่าเจ้าของเป็นคนอุบลมาตลอด จนเธอเลือกเขา เฮาเลยฮู้ว่าเฮาเป็นคนแพ้
แค่ฝากแหน่เด้อ ฝากเบิ่งแยงเขาแทนเฮาแหน่เด้อ
หยังล่ะ
มาขายผักจ้ะแม่
เอา คือมาขายสวนผักเนาะ
โอ้ บ่ ผักข่อยงามกว่าสวนเจ้าเด้
เอาติ
เออ ข่อยก็เลยมาขายให้เจ้า เจ้าเอาผักข่อยนี่ล่ะไปขายต่อเด้อแม่เด้อ เจ้าสิได้กำไรหลาย จ้า จ้า เออ นี่ล่ะ ข่อยเอามาส่งนี่ล่ะ คนขาย
มีหยังแน่ล่ะ เบิ่งแน่
มันมีหลายอย่างจ้ะแม่
ป๊าด ผักเจ้าแม่คืองามแท้
งามงามจ้า
โอ้ย
งามคือคนนี่แม่ งาม งามคือจังคนปลูก คนเอามาขายจ้า
ให้ข่อยถามบ่
ถามคือเก่านั่นแหละ ยืนขึ้นนั่นแหละ เอาประมาณแค่ส่ำนี้ แค่เห็นวันแค่นี้
โอเค มา Oh no! เอา ไปหยังเนาะ
อ๋อ หนูมาขายผักจ้ะแม่
เอ้า ขายผักจั่งใดคือมาขายสวนแม่บาดนี้
อันสวนข่อยงามกว่าสวนเจ้า ข่อยก็เลยเอามาขายให้เจ้า
ป๊าด ผักเจ้ามางามคัก
แม่น งามคือจังคนมาขายนี่ล่ะแม่ ป๊าด มา มาเหมา มาเหมาเร็ว
ๆ อุ้ย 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 ผักแม่มางามแท้ โอ้ย เหมา